แพลวสรุปจัดแบบใหม่หรือแบบเก่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คือรถลังนะพี่น้อง
ของแพลวจัดแบบใหม่
รถลังรถเต้นรถอย่างต่างๆพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเต็นท์ศิลปิน พี่เอก พี่เสก พี่ท็อป อะไรครับ นักร้อง พวกน้องยูกิครับผม นี่คือกางเต็นท์ศิลปินพี่น้องรายได้พิเศษของเรา ก็คือกางเต็นท์ศิลปินพี่น้อง พระเอกไซมอน พระเอก แม็กสุริยา พระเอกโอ้หลายครับผม น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ขายกางเต็นท์อันนี้คือจะกางเต็นท์ให้พี่เจมส์นะครับตอนนี้ พี่เจมส์พี่น้องเนาะ เดี๋ยวหารายได้พิเศษของเราคือกางเต็นท์ พี่เจมส์
ซื้อมายังผ้าม่านอ่ะ เร็วๆตอนนี้เงินขาด
ตอนนี้พี่น้องก็ไม่แข็ง เบา เอาบุกพี่น้องมันแข็ง กางคนเดียวพี่น้องเอ้ย
คืนละร้อย
บ่ได้
เยต้ากลางไม่ได้ ผมออกมาทางนี้แหม
ทางไหน ทางไหน
นี่
วันนี้ไงก็จะไปอีกนิดนึง เออ
ถ้าทางข้างในเขาก็ออก
ทางนี้เขาก็เรียนไม่ได้ผุ่น
ฮะ
ทางนี้เขาก็เรียนไม่ได้ผุ่น
เอาเหรอ
เออทางนี้เขาจงไปทางยางกันนี่
เออ
ได้ป่ะนี่ ไปดูก็ได้ไปกลางนู้นก็ได้
ข้างหลังนั่นที่ ข้างเจ๊กอบนั่น
ไหน นั่นบอกเอาได้อยู่ได้อยู่
เออ ถ่ายรูปใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาเดี่ยวข้างใน ซ้อมเด้อซ้อมเอง
ครับผมเอามาเลย
โอ้ยร้อนตอนนี้เหรอ
ครับผม เดี๋ยวครับผมรับกางเต็นท์ครับผมนี่ไงสวัสดีครับน้องมิ้นสุดสวยท็อฟฟี่ สุดหล่อของเรา ที่เรารับกางเต็นท์ให้พวก นางเอกพระเอกของเฮาด้วยครับนี่เป็นเบิดเลยครับนี่อันนี้คือเต็นท์พระเอกก๊อฟครับผม พระเอกก๊อฟสิทธิ เกษมครับผม อันนี้คือ นี่ครับเต็นท์ศิลปินต่างๆพี่น้องเนาะ หลายๆ ก็พวกพนักงานแดนเซอร์ก็รับจ็อบกันกางเต็นท์ครับผม นี่ครับ ถ้ากางเต็นท์เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นซุ้มไฟซุ้มมัน นี่แหละครับผมเวลาเขาเปลี่ยนตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะได้มิดชิดจะได้ไม่ประเจิดประเจ้อครับผม โอเคนะครับเนาะ ครับขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับในเต็นท์